อาชีพนี้อบรมเยอะไม่ทำดีกว่า นายหน้า พ.ร.บ. และประกันภัยรถยนต์รวมถึงนายหน้าประกันชีวิตด้วย บอกก่อนครับผมถือใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยแล้วก็นายหน้าประกันชีวิตเป็นนายหน้าที่ไม่ได้ติดสังกัดอิสระครับแล้วก็ไปร่วมกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ครับก็ไม่ได้มาบังคับว่าเฮ้ยสรพงษ์คุณต้องทำยอดเท่านั้นเท่านี้ไม่มีการบังคับยอดครับนะสรพงษ์คุณต้องไปอบรมตามคงตามคอร์สหรือว่าทีมผมเนี่ยก็จะมีการตั้งกลุ่มลงกลุ่มไลน์ใช่ไหมฮะมีเรียนกันทุกเที่ยงทุก2 ทุ่มคอร์สของบริษัทก็เฮ้ยมีให้เราไปเรียนนะ ไม่มีใครมาบังคับเลยครับอาชีพนี้อิสระ100%เต็มเราฮะเวลา จะกินข้าวเรากินไปทำไมครับเวลาไปทำงานประจำเราตื่นตี 4 ตี 5เพื่อจะไปทำงานประจำเพื่อ แฟนเราอยู่นู่นที่เชียงใหม่ผมอยู่บึงกาฬผมไม่จีบแฟนนะถ้าเกิดว่าผมมีแฟนอยู่ที่นั่นผมก็ต้องเดินทางไปนะคือเรื่องทุกเรื่องครับมันก็จะมีเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ จริงไหมครับการมาทำอาชีพนายหน้าครับเฮ้ยเราทำไปเพื่ออะไรเราทำไปทำไมทำไปเพื่อใครมันไปแก้ปัญหาหรือมันตอบโจทย์ไอ้ตรงไหนที่เราเข้ามาทำอ่ะ ส่วนไอ้เรื่องอบรมอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป้าหมายมันชัดเจนนะว่าทำไมแล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันจะไม่มีคำถามมาถามตัวเองว่า อบรมไปทำไมเข้าฟังซูมไปทำไมเข้าฟังคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สเลย ไปทำไม จริงไหม อากาศดี